แข้งขวานำไปก่อน แต่ดูแล้วพลอยอภิชาตินี่จะมาชิงเดินนี่แหละครับรูปร่างก็ได้เปรียบใหญ่โอ้โหดูครับน้ำพุนี่ออกแข้งขวาไปพลอยอภิชาตินี่เกี่ยวแล้วก็โต้คืนทันทีแล้วก็เบียดจะปล้ำในนะครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกมาเริ่มกันใหม่ครับ
แหมล็อกมาสักครู่นี่น่ากลัวเลยนะครับพลอยอภิชาติครับเกมไวนะครับอย่างที่ผมได้เรียนครับชก2นาทีพัก2นาทีอยากโชว์อยากฉายอยากทำต้องรีบทำเอาละครับดูเพลงเข่าของทั้งคู่ครับพยายามจะดับเครื่องชนครับรุ่นน้องพลอยอภิชาติอ้าวแทงคาไว้ตีคืนมาครับกรรมการแยกเห็นว่าใกล้เชือกออกมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับ <laughs> ของดีเลยครับ ขยับเปิดเกมเข้าไปพลอยอภิชาตินำผูคนละแข้ง นี่ครับกลางยก3โอ้โหดูครับอย่างที่เรียนไว้ครับเวทนี้พิกัดนี้นี่มามวยเอกซุปตาเขาเรียกว่าซุปตาในรุ่นเล็กเพียบเลยครับตอนนี้ครับพี่อาลี
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ยาฉีดไม้แรกมาแล้วนะครับ 30,000 บาท ให้กับน้ำพุนะครับเดินขยับเข้าหาทันทีดูนะครับจังหวะโอ้โหแต่พลอยอภิชาตินี่อาศัยความใหญ่เบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าดูจังหวะการล็อกการรัดนะครับเอาจะขึ้นบนสู้ด้วยนะครับน้ำพุเล็กกว่าก็จริงครับ
กระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองอยู่แล้วนะครับน้ำพุอยู่ที่ว่าแม่วันนี้ เล็กอ้าวชนเข้าไปครับเล็กแต่ว่ากระดูกนี่แข็งโป๊กแม่มันใกล้เชือกมันใกล้เชือกไปนิดนึงไงครับเลยออกอาวุธกันไม่ถนัดกรรมการดึงมากลางเวทีสู้กันต่อครับโอ้โหกะจะจามด้วยศอกเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับ มาซ้ายหน้าซ้ายหน้าครับชิงกันออกซ้ายหน้าเข้าไปโอ้ นี่ครับมาเหมือนบนศีรษะฝ่ายน้ำเงินเจ้าน้ำพุนี่มีบาดแผลครับ โอ้โหแต่ว่าไม่ใช่จุดที่อันตรายเลยครับ
โอ้โหดูนะครับรูปร่างเสียเปรียบแต่ว่าจะสู้เข่าเดี๋ยวมาตาม
ครับผู้ชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่4มานะครับเดินขยับเข้าหาปล้ำในทันทีนะครับพลอยอภิชาตินักชกรุ่นน้องโอ้โหมาดูน้ำพุนะครับได้เหลี่ยมครับบิดหักล้มลงไปพลอยอภิชาติไม่สนนะครับยังคงเดินเบียดตลอดน้ำพุนี่ดูจะเล่นฉับฉวยแล้วนะครับรูปร่างเสียเปรียบอาศัยจังหวะออกแข้งมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ครับ
ยกนี้ยก4ครับ เกมเปิดแบบ 100% อยากจะโชว์อ้าวบิดมาบิดมาบิดไปยังตีกันไม่ชัดโอ้คู่นี้นี่เอาละครับสนุกเร้าใจอีกคู่หนึ่งครับพลอยอภิชาติแดงน้ำเงินนี่น้ำพุภาคที่2ครับดักแทงเข้าไปครับแทงคืนมา วงในจับแม่ยังไม่มีใครจับได้เปรียบนะครับ ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับแม่ดูครับทั้งสองคนนี่ชกไปยิ้มไปสนุกกับเกมครับโอ้โหดูครับมาแต่หน้ายิ้มยิ้มแต่ดูการออกอาวุธ น่ารักทั้งคู่โอ้โหกรรมการแกะแยกออกมาก่อน
โอ้โหถึงตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับน้ำพุนี่ไม่สนตัวเล็กก็จริงนะครับใจใหญ่เบียดเข้าหา ออกแข้งแล้วก็ปล้ำในจับบนนะครับสู้กับมวยเข่าอาชีพอย่างพลอยอภิชาติเลยเกมการชกวงในตอนนี้ก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบกันชัดเจนครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลครับที่ทำไมภาคที่2ถึงเกิดขึ้นวันนี้ครับ พลอยอภิชาติเดินมาหมัดโดนซ้ายคืนไปซ้ายมาครับเอามาขยับมามีหมัดด้วยดูจังหวะในครับสอดแขนไล่แขนตีเหลี่ยมนี้ตีน้ำพุตี โอ้โห ไฟแลบเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มหาสถานการณ์นี่มันยังรอตัวผู้ชนะอยู่นะครับ พลอยอภิชาติไฟแดงไฟที่แล้วนี่แหมเฉือนแพ้มาครับหมดยกที่4โอ้พักแป๊บเดียวครับยกต่อไปเลยครับรายการใหญ่ที่กรุงเทพเลยครับแบบนี้อาทิตย์ที่18ธันวาคมครับมวยเริ่มชก2ทุ่มศึกดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานครับที่นาวาการอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับโอ้โหอ้าวเชิญครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายนะครับเดินขยับเข้าหาทันทีเหมือนกันพลอยอภิชาติออกแข้งแทงเข่าแต่มาโดนโอ้โหจังหวะเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมของ น้ำพุนะครับแล้วก็ออกแข้งโต้ได้สวยๆเกมการชกนี่ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่าจากนี้ไปนี่ใครจะออกได้เนื้อเน้นๆมากกว่าครับ
ภาคที่2ไม่น่าจะพอเลยครับโอ้โหสนุกเร้าใจเลยนะครับทั้งไฟแรกแล้วก็ไฟนี้ ชิงจังหวะการเตะกันครับหมัดสวนมาครับอ้าวแข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนครับเอาละครับคู่นี้นี่แม่เชื่อว่าแฟนมวยอาจจะเสียงแตกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวนี่ครับแม่สถานการณ์ทำท่าวุ่นวายเหมือนไฟแรกเลยครับโอ้โหดูครับ ว่ายอดเยี่ยมต้องชื่นชมทั้งคู่ครับ ดูว่าแต่ว่าตอนนี้ เหมือนกับไฟแดงครับเจ้าพลอยอภิชาตินี่ดูมั่นใจครับแต่ว่าทีมงานน้ำพุบอกว่าแม่ขอสวยๆอีกแข้งเดียวชุดเดียวนี่น่าจะผ่านเลยครับ
เรียกว่าออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับพลอยอภิชาติน้ำพุนี่ขยับเข้าไปแล้วก็ออกแข้งนะครับโอ้โหแต่ว่าไปโดนพลอยอภิชาตินี่วางแข้งขวาสวยนะครับแล้วก็ออกไปคุมเกมดูนะครับน้ำพุก็ยังไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในล็อกได้ตี เอาไม่ในหนัดนี่ก็กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
เวลามันไวอะครับชก2นาทีนี่แวบเดียวครับจะหมดยกอีกแล้วครับ ในช่วง20วิสุดท้ายนะครับพยายามจะเข้านี่ครับเข้ารวบเก็บอาวุธไว้ก่อนเลยนะครับพลอยอภิชาติครับ
นี่ครับ มาไฟรีแมตช์ล้างตากันเดี๋ยวต้องดูครับล้างตาได้หรือล้างไม่ได้ครับโอ้โห มาผ่านมานี่ครับกำลังจะหมดยกสุดท้ายแล้วครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ กรรมการเดินไปรับไปนี่ครับน้ำพุมีพี่เจี๊ยบรามอินทราครับให้น้ำให้ท่ากันไป กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนน ใบที่2ครับตามมาด้วยใบที่3มุมแดงครับวันนี้ล้างตาได้นะครับพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีน วันนี้ชนะ